สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะเรามาเปิดกระสอบสเวตเตอร์ฮูดงานป้าย NBC กันเลยนะคะลูกค้า ป้าย NBC งานญี่ปุ่นน้ำหนัก 100 กิโลนะคะ เดี๋ยวรอชมงานข้างในไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้ารอตัดเล็บแป๊บนึงนะ
เน็ตช้าเฉยเหรอวะ
สเวตเตอร์ฮูดป้าย NBC นะคะลูกค้า
งานญี่ปุ่นนะกระสอบนี้นะครับ
ใช่ งานญี่ปุ่นน้ำหนัก 100 กิโลนะคะลูกค้า
เป็นรหัสที่ขายดีมากๆเลยครับกระสอบนี้นะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์ให้ลูกค้าดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่างานข้างในจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูทั้งลูกไปเลยนะ
ใช่
เอาอะไรแล้วล่ะ จะตั้งอะไร
ก็สวยมากค่ะคุณ
นี่ฮะป้ายนี้นะลูกค้า NBC Japan แล้วทำไมเหมือนเนี่ยนะ ไม่เป็นไร นี่ฮะลูกค้าสภาพแบบว่าใหม่ๆเลยนะกระสอบนี้ฮะ
ใช่
เนี่ยตัวแรกลูกค้าเห็นไหม Uniqlo ฮะ
อุ้ย บิ๊กโลโก้จ้ะพูม่าค่ะลูกค้า
อะไรเอ่ย โอ้โหพูม่ามาแล้วนะครับผม
ซ่อนรูปซ่อนรูป นี่ลูกค้าสเวตเตอร์ฮูดป้าย
นี่ฮะ
NBC นะคะออกมาแล้วนะคะลูกค้างานป้ายพูม่างานป้ายแท้เลยลูกค้า big logo ใหญ่ๆแบบนี้เลย
Uniqlo GU ไม่ต้องห่วงลูกค้ามีมาอยู่แล้วนะฮะ
สวยๆเลยนะคะ ใช่มีมาอยู่แล้วนะคะลูกค้าเพราะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ฮะ
อันนี้ Uniqlo นะคะลูกค้านี่สวยๆเลย
นี่ Uniqlo แบบบุคคลนะลูกค้านะนี่ฮะ
ใช่บุขนนะคะลูกค้า
บุคคลสามารถทำราคาได้แล้วป้ายห้อยนะตัวนั้นเห็นไหมสภาพนี่สภาพใหม่เลย
ป้ายห้อยโอ้โหนี่สภาพใหม่มาก
ออกมาจากห้างเลยนะ
ใช่ลูกค้า เดี๋ยวใส่ซิปให้ดูนะคะไซส์สวยมากนะคะลูกค้า
นี่ลูกค้าแล้ว Uniqlo แบบเนี้ยขายดีมากๆใช่เอาตัวนั้นมาเดี๋ยว
โอ้โหอันนั้นเป็นแบบ feel UV ป่ะ
เนี่ยเห็นไหม นี่ป้ายแบบนี้ขายดี
นี่ลูกค้าอันนี้มือหนึ่งจากช็อปญี่ปุ่นเลยลูกค้านี่ มีสติกเกอร์ติดอยู่นะคะ
นี่อารม ณ์แบบว่า UV อ่ะพวกนี้เห็นไหม
ใช่
ผ้าแบบนี้ขายดีมากลูกค้า
ขายดีมากโอ้โห
เนี่ย เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เห็นไหม
Uniqlo UV นะคะลูกค้า
นี่เห็นไหมแล้วแบบป้ายแบบนี้ออกมาค่อนข้างเยอะนะ
ใช่แล้วทำราคาได้ลูกค้าชอบมากนะคะนี่
เนี่ย เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเล่นงาน Uniqlo นะผมบอกให้
อันนี้ออกมาติดๆกันเลยนะลูกค้าแล้วคือไซส์สวยมากนะคะ
ใช่ ตั้งไง
ไซส์สวยๆเลยโอ้โหอันนี้อะไรเอ่ยมิกกี้เมาส์ลายทั้งตัวนะคะลูกค้า
overprint overprint
นี่ overprint นะคะลูกค้าสวยๆเลยนี่ hood นะคะลูกค้าสวยๆนะคะนี่ไซส์สวยมากลูกค้าโอ้โห GAP big logo ลูกค้าเอาอะไรอีกสวยมากโอ้โหรีวาย
สวยจริงกระสอบนี้อ่ะ
สวยจริงลูกค้าอดใจยังไงไหวก่อนนี่ GAP big logo ลูกค้าอะให้ดูคอนี่
รีวายบิ๊กโลโก้
ลูกค้า
ป้ายแท้นะ
ป้ายแท้เลยลูกค้าสวยมากนี่เป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยนะคะ
งานแท้นะครับ งานแท้นะ ใช
ลูก่ค้าตัวนี้ โอ้โห นี่ UV อีกแล้ว นี่ Uniqlo ลูกค้าและสวยมากนะคะ สวยๆเลยนะคะลูกค้ากระสอบนี้
ดู งานป้ายบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะมากลูกค้ากระสอบนี้นะ
ค่อนข้างเยอะมากเลยลูกค้า
เมื่อกี้แก๊ปใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็แก๊ปดูสีตัวนี้
โอ้โหโอ้โห หวานมาก
บิ๊กโลโก้เหมือนกันนะ
น่ารักสุดๆไปเลยนะจ๊ะ
ไป
ลูกค้า อันนี้แค่ปากกระสอบเท่านั้นยังมีอีกเพียบนะคะลูกค้า
นี่แล้วบุขนนะ เนี่ยบุขนก็เป็น Uniqlo นะลูกค้าส่วนใหญ่นะสวยมาก
ใช่ บุคคลก็เป็น Uniqlo นะ
แล้วสภาพก็คือใหม่ทั้งลูกเลย
สภาพใหม่ลูกค้า นี่ earth tone earth ใจนะคะ ลูกค้านะ มีหมดเลย
ใช
มีงานหลากหลายมากลูกค้าในกระสอบนี้
่
อันนี้ Uniqlo อีกแล้ว โอ้โห ลูกค้าเป็นสีเขียวหัวเป็ดแบบนี้
ป้ายแบบเมื่อกี้อ่ะ
ป้ายแบบเมื่อกี้เลยลูกค้าออกมาหลายตัวแล้วนะคะ
ป้ายเมื่อกี้ ป้ายขายดี
เป็นงานขายดีเลยนะคะลูกค้า
เนี่ย GU เห็นไหม
สวยๆเลยนะคะ
เนี่ย
นี่
ปีพอปี
นี่ลูกค้า น่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะคะ
โอ้โหลูกค้าดูตัวนี้ นี่ดูตัวนี้แชมเปี้ยนแบบวินเทจเลยตัวเนี้ย
สวย โอ้โห นี่ สวยมาก
แชมเปี้ยนวินเทจเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าเห็นไหม
แชมเปี้ยนวินเทจเลยนะคะ
นี่ดูที่แขนสภาพโคตรจะใหม่ลูกค้าดูงาน่
ใช
ข้างหน้าอันนี้ข้างหลังอย่างสวยนะครับ
โอ้โห GU GU feel แบบเมื่อกี้อะ
อย่างสวยเลย
ป้ายเมื่อกี้ feel ป้ายเมื่อกี้เลย แต่ว่างานเป็นงานป้าย GU นะคะ
นี่เห็นไหม GU สีพื้นก็คือแบบสวยๆ
สวยมากลูกค้า อันนี้คือ GU งานป้ายนะคะ ลูกค้า
สีพื้นส่วนใหญ่จะเป็นอะไรล่ะงาน Uniqlo GU ลูกค้าเหมือนตัวนี้สวยมากสภาพแบบมือหนึ่งเลยถ้าในห้างก็คือหลักพันแน่นอน
นี่ ใช่ โอ้โห สภาพมือหนึ่งเลยหลักพันแน่นอนนะคะลูกค้า
นี่ลูกค้าดูเนี่ยสภาพแบบว่าโคตรจะใหม่
ใช่
นะสภาพแบบว่าใหม่มากนะสีพื้นนะ
สภาพใหม่มากลูกค้าและงานน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ นี่ลูกค้า
นี่ดู GU
น่ารักมาก
ลูกค้าดูสภาพอย่างใหม่
น่ารักสุดๆ ใช่
GU นะตัวนี้นะ
โอ้โหงานสวยๆทั้งนั้นเลย
ถ่าย GU โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
นี่ลูกค้า อันนี้เป็นแบบ big logo ข้างหลังแบบนี้เลยลูกค้า
โอ้อะไรนี่อะไรเนี่ย
สวยๆเลยนะคะ
Uniqlo เป็นอะไรล่ะรูปดราก้อนบอลลูกค้า
โอ้โห
เนี่ยถ้ามือหนึ่งก็คือหลักพันแน่นอนลูกค้าเห็นไหม Uniqlo นะ
ใช่ นี่ โอ้โห
แล้วดูสกรีน
GU สีครีมครีมอ่ะ น่ารักมาก
อย่างสวยนะครับลูกค้าสภาพโคตรจะใหม่นะ
อันนี้ก็ GU นะคะ
นี่โคคาโคล่า
งานป้าย GU นะคะลูกค้า
นี่ลูกค้างานป้ายโคคาโคล่านะครับเห็นไหมแล้วนี่ดูสกรีนอย่างเท่เลยอะ
โอ้โห
อย่างเท่เห็นไหม
นี่ Uniqlo อีกแล้วลูกค้า feel เนี้ย
Uniqlo ป้ายแบบนี้ลูกค้าทำราคาได้
ใช่ทำราคาได้เลย
ทำราคาได้เลยนะครับนะผ้าแบบนี้เพราะสภาพมันใหม่
ใช่ ใช่ลูกค้า อันนี้ GU นะคะ
ดู
สวยๆเลยอ่ะ
ถ้าสีพื้นก็ไม่พ้น GU กับ Uniqlo นะครับ
ใช่
นี่ฮะ
ขายง่ายนะคะลูกค้า
ไซส์คือโคตรสวยนะ
ใช่ไซส์สวยโอ้โห
บุคนดู
ซาร่า
สภาพใหม่มาก
ลูกค้าสภาพใหม่มาก เหมือนมือหนึ่งเพิ่งออกจากช็อปเลยอะลูกค้า
นี่ฮะ Uniqlo บุคน
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่ลูกค้า ยิ่งแบบ
อันนี้ก็ GU ลูกค้าถ้าไปแบบนี้เป็น GU Uniqlo นะคะ
ช่วงหน้าหนาวนะขายดีมากๆ
ขายดีมากเหมาะกับเอางานนี้ไปขายมากนะคะ ลูกค้าช่วงนี้นะคะ ตอบโจทย์สุด
นี่เห็นไหม Uniqlo แบบนี้ เนี่ยมาเยอะเลย
ๆมาเยอะเลย
เนี่ยลูกค้าเดินตรงนี้เหรอ
นี่ GU หวานๆแบบนี้เลยลูกค้า
ตัวนี้ก็มีนี่
น่ารักมาก นี่
ร็อกซี่ตัวนี้ร็อกซี่ สวยๆนะ
สวยๆเลยลูกค้ากระสอบนี้แนะนำเลย
ที่สำคัญก็คือผ้าสะอาดมากลูกค้า
นี่แก๊ปลูกค้าเป็นแบบบุขนข้างในแบบนี้เลยลูกค้าสวยๆเลยนะคะ
นี่ ดูคนเห็นไหม เป็นงานป้าย Uniqlo นะฮะ
นี่โอ้โหไอ้นี่ Uniqlo นะคะ
แล้วสีใหม่มาก
ลูกค้า นี่ โอ้โห น่ารักมาก
บอสตันสภาพใหม่ๆนะฮะลูกค้าดู
อันนี้ก็บุขนนะคะ ลูกค้าเป็นงานป้ายยูนิเหมือนกันนะคะ
นี่ฮะ Uniqlo อีกแล้วนะ Uniqlo บอกเลยว่ามาแบบเยอะมากลูกค้า
ใช่ มาแบบเยอะมากท่วมๆเลยลูกค้านี่บ้านนี้ใหม่
นี่อันนี้ก็ GU
โอ้โห สวยๆเลยนี่ลูกค้า
นี่ก็ GU
GU ยูนี้ อันนี้บุขนนะคะ ลูกค้าบุขน Uniqlo นะคะ นี่ สวยๆเลยลูกค้า
นี่ บุคคล Uniqlo อีกแล้วนะ
โอ้โหสีโคตรน่ารักอ่ะ
แล้วบุคคลทำราคาได้ลูกค้านะ
ใช่ทำราคาได้นะคะ ลูกค้า
ขอดึงตัวนี้แหละ
นี่ เอาไปซักรีดทำความสะอาดโอ้โห สวยมากอ่ะ ลายพรางปะ
ใช่
ดิ่งดิ่งดิ่ง
โอ้ยโอ้โห
อะไรเอ่ยโอ้โห
โอ้โห
ลูกค้า
โอ้โหเดี๋ยวขอดึง
บิ๊กโลโก้
นี่ฮะนี
โอ้โหลูกค้าโคตรจะว้าว
่ สภาพ
สวยมาก
อาลุมาตัวโคตรจะใหม่ลูกค้า
โอ้โห โคตรสวย
โอ้โห
โอ้โห และดูลาย และดู big logo ด้วยลูกค้าความ big logo นะคะ
นี่ฮะ ความใหม่คือ 99.9 เลย นี่ฮะลูกค้าดูงาน
สวยมาก
ใหม่มาก
โคตรใหม่ สวยๆเลยลูกค้า
นี่ฮะลูกค้างานแท้เลยนะ
ใช่ โอ้โหสวยอะ
มันล่อตาล่อใจตั้งนานแล้วตอนนี้
แบบอยากดึงตั้งนานแล้วอะ
ใช่ โอ้โหสภาพ
โคตรใหม่
นี่ฮะลูกค้าดู โอ้ขับฮาร์เลย์ได้สวยเลยนะตัวนี้
ใช่ ลูกค้าสวยมาก
ซ่อมอะไร
โคตรสวยนะคะอันนี้
ได้ดู
GU
ใหม่มาก
ใหม่มาก โอ้โห ไซส์ก็สวย ไซส์ดีมากนะคะ
ค่าดู นะแชมเปี้ยนตัวนี้โอ้ที่สุดละ
สวยมากอ่ะ โคตรว้าว
นี่ฮะ แชมเปี้ยน big logo แบบนี้เลยนะลูกค้า
ใช่
เนี่ยต่อไปเราจะอะไรล่ะไม่ใช่หรอกคือน่าจะ
H&M ลูกค้าน่ารักน่ารักเลย
นี่
โอ้โห ฟุ้งฟิ้งสุดตัวนี้
แล้วดูตัวนี้เห็นไหม
แต่อย่างนี้ด้วย
Uniqlo แบบนี้มีเยอะมากลูกค้า
ใช่ มีเยอะมาก และทำราคาได้
หน้าร้านขายดีมาก
ขายดีมาก มีลูกค้าประจำนะคะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อไปขายต่อนะลูกค้านะ
ใช่
นี่ฮะแขวนแป๊บเดียวเรียกลูกค้ามาแป๊บเดียวหมดนะฮะแบบนี้นะเพราะว่าลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็เอาไปขายต่อได้นะครับลูกค้านะ
หมด ใช่ค่ะ โอ้โห
อะไรเอ่ย
Adidas big logo
big logo อ่ะ เห็นไหมกระสอบนี่สวยจริงลูกค้า
สวยมาก โอ้โห ลูกค้าและเป็นงานป้ายแท้ด้วยนะคะนี่
ใช่ กระสอบนี่ผมบอกเลยรหัสนี้ NBC นะ
สวยมาก
ถ้าสเวตเตอร์ฮูดก็คือเล่นได้นี่ ผมแอบเห็น แชมเปี้ยนอีกแล้ว โอ้โหอย่างสวยตัวนี้
นี่บุขนลูกค้า Uniqlo นะคะ
นี่ดูดีไซน์ตัวนี้
โอ้โห สีแบบละมุนมากอ่ะ
อย่างเก๋ อย่างเก๋เลยเห็นไหม
ใช่
เนี่ยแชมเปี้ยนนะตัวนี้นะเห็นไหมฮะ
นี่บุขน
ดูที่มือเนี่ยมือทรงแบบนี้
สวยๆ ทั้งนั้นเลยลูกค้า
อันนี้ไม่ใช่ขานะเป็นแบบมันนะลูกค้า นี่ฮะสวยมากตัวนี้ โอ้อย่างเก๋
เท่ๆ
อ่ะไม่ไกลดีกว่า อ่ะ
เยอะเกิน
เยอะเกิน อันนี้เพิ่งมาถึงครึ่งกระสอบเลยนะ
นี่ลูกค้าหวานหวานละมุนละมุนนะคะ เพิ่งมาถึงครึ่งกระสอบลูกค้า
ดู GU แบบนี้
สวยๆเลยอ่ะ
GU Uniqlo แบบนี้สภาพโคตรใหม่เอาเก้าอี้มาเลย
ผ้าดีมากสภาพโคตรใหม่
ติดขายก็ช่วย ขอพื้นหน่อยเดี๋ยวดีจัง
เอง
โอ้โหใหม่มาก
ใหม่มากลูกค้าและงานสวยๆนะคะ
กระสอบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งกับลูกค้านะเพราะว่า จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใช่ นี่ลูกค้าน่ารักน่ารักทรงแบบครอบ
ไซส์คือดีมากลูกค้า
ไซส์สวยมากนะคะ
ไซส์แบบว่าขายง่ายเลย
ใช่
นี่
โอ้โหนี่
บุคคล Uniqlo นะตัวนี้นะ
GU ลูกค้าสีแบบนี้เลยสวยมาก
บุคคล ก็ต้องขายชุดหนึ่งอ่ะ
ทำเป็นเซตเลย
เนี่ยสวย
โอ้โห ลูกค้า GU แล้วดูสีโคตรมินิมอลมินิใจสุดๆไปเลยนะคะ
นี่ลูกค้าบุคคลนะเป็น Uniqlo ตัวนี้นะ
โอ้โหตัวนี้ลายเท่มากลูกค้านี่ สกรีนแบบนี้เลยลูกค้า big logo เลยนะคะ
สวย จำนวนตัวคือเยอะแบบใช้ได้เลย
ใช่จำนวนตัวก็คือเยอะเลยนะคะ
กระสอบนี้น้ำหนัก100กิโลนะลูกค้านะ
นี่ลูกค้าสวยๆเลย
100 กิโล
100 กิโลนะคะ นี่ลูกค้า บุคคล Uniqlo ลูกค้าในห้างคือราคาแรงเลยนะ
ใช่เป็นพันแน่นอน
ใช่หลักพันแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่ก็ Uniqlo นะคะ ลูกค้า Uniqlo
ดูสภาพแบบใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลย
อ่ะ
สวยๆเลยนะคะ นี่บุคคลเหมือนกันนะคะ ลูกค้า Uniqlo นี่ก็ Uniqlo สวยๆเลยอะ
100 กิโล จำนวนตัวอยู่ประมาณเท่าไหร่กี่ตัวได้240ตัว
ได้
บวกลบนะ นี่ลูกค้าป้ายเนี้ยมาเยอะมาก Uniqlo
นวลๆเลยโอ้ป้ายนั้นมาเยอะมาก
ก็ขายดีนะป้ายเนี้ย
ขายดีมากขายง่ายนะคะ
ใช่ นี่
นี่
Uniqlo คือแบบมาเยอะกว่าเพื่อนเลย
เยอะมากลูกค้านี่ Uniqlo
จะเป็นบุคคล สวย
สวยๆเลย
ดูไปหมดงานดิ นี่ฮะ นี่งาน Under Armour
โอ้โห Under Armour
สภาพแบบใหม่ๆนี่ฮะ
สวยๆสภาพใหม่ๆเลยลูกค้า
Global Work
GU
เนี่ยงานญี่ปุ่นแล้วก็สี earth tone แบบนี้จะเยอะมาก
ใช่ สวยๆเลยลูกค้าโอ้โหนี่ป้ายห้อยนะคะด้วยความที่มันใหม่ดูลาย big logo ข้างหน้าแบบนี้เลย อันนี้
Uniqlo อีกแล้ว
GU โอ้โห
เนี่ย
สวยๆเลยลูกค้า
Uniqlo ก็คือแบบบุคคลนั้นมาเพียบเลยนะ
เพียบเลยนะคะ
ทำราคาได้เลย
ใช่ สวยๆเลย นี่ไซส์สวยงานสะอาดมากลูกค้ากระสอบนี้นะคะ
เอ้ยเหมือนจะลั่นนะตัวเนี้ย
อะไรเอ่ย
อะไรวะเนี่ย เนี่ย
สวยๆ
อะไร โยชิยามาโมโตะเออหมันแล้วตัวนี้
โอ้โหนี่ Uniqlo ลูกค้า
ลูกค้าดูตัวนี้ใครที่เล่นแบบว่างานญี่ปุ่นนะ
แบบนี้ออกเยอะมาก
เนี่ยป้ายนี้ลูกค้าเห็นไหม
ความราคาได้ใช่ไหม
โยชิยามาโมโตะใช่ สวยมากลูกค้าแล้วป้ายงานแท้นะ
GU โอ้โหและไซส์สวยมาก
นี่ไงลูกค้าดู เห็นไหมนี่โยชิยามาโมโตะลูกค้าดูงานตรงนี้
โอ้โหแก๊ป big logo บุขน
ตัวนี้น่าจะทำราคาได้ลูกค้าทำราคาได้แบบหลายบาทเลยแหละ
นี่
นั่นเดี๋ยวลองเช็คดูนะลูกค้านะ
ไซส์ดีมาก
นี่เราดูนี่ detail สวยมากเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูตัวเต็ม
ใช่
แล้วสภาพคือใหม่มากลูกค้าเห็นไหม
เราให้ดูงานเต็มนะคะ โอ้โหสวยอ่ะ
สภาพก็คือแบบ 100% เลยสภาพใหม่มาก
สวยมาก
ชุดนี้ใช่นี่ฮะลูกค้าดูไซส์ผู้ชายนะ
ใช่
นี่ฮะลูกค้าดูงาน ข้างบนที่ฮูด ป้ายคอ
สวยเลย
นี่ฮะผมว่าอาจจะเผลอๆอาจจะแพงกว่าไอ้
อะไรนะแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนนั่นอีก ลูกค้าดูงาน detail ตรงนี้มี
detail สวยๆเลย
ยามาโมโตะเหมือนกันเห็นไหม สวยนะตัวนี้น่าจะมีราคาน่าจะแพงเลยแหละนั่นแหละ
สวยมาก นี่ ม่วงพาสเทล
นี่ฮะ
นี่โกแอนนะคะลูกค้า นี่บุคคล Uniqlo นะคะลูกค้านี่
เห็นไหม สวยๆเลย Uniqlo GU ก็คือแบบมาเพียบเลยลูกค้า
ใช่มาเพียบเลยนะคะ นี่อะไรเนี่ย
ถ้าลงในกลุ่มก็คือแบบขายได้แบบรัวๆเลย
ขายง่ายเลยนะคะลูกค้านี่
ใช่ แล้วสองป้ายนี่คือแบบว่าขายดีมาก
สวยๆขายดีมากลูกค้านี่ Uniqlo
โอ้โห สวยนะ
โอ้โหนี่ออกเยอะมากนี่ที่แบบว่าเนี่ย ป้ายนี้นะคะ Uniqlo feel นี้
ทำราคาได้เลย
ทำราคาได้เลยนะคะ
นี่มาเวลลูกค้า
โอ้โหนี่
สภาพปักๆใหม่ๆเลยนะ
สวยมาก
งานแบรนด์แท้แน่นอนนะลูกค้า
ใช่
เนี่ย F จากป้าย GU ตัวนี้
สวยๆเลยลูกค้า โอ้โหอันนี้แบบละมุนมากนี่ น่ารักเลย
เนี่ย คุ้มแน่นอนนะรหัสนี้ลูกค้านะ
ใช่
เพราะว่าเปิดกี่รอบก็สวยทุกรอบ
เหมือนเมื่อกี้ป่ะอ๋อไม่เหมือน
นี่ฮะ ดูสวย
นี่
งานอย่างแจ่มเลยนะ
สวยๆเลย แชมเปี้ยน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหสภาพ
โอ้โห ดู
นี่ฮะลูกค้า
สวยมากนี่เอาเชือกเข้าข้างในก่อน
โอ้โห ดูที่แขนดูได้แขนดูได้
นี่แขน
อ่ะ
สวยมาก
เนี่ย สภาพโคตรใหม่
โอ้โหแล้วสีโคตรแจ่มอ่ะลูกค้า
ไม่แท้เลยนะ เห็นไหม
สีอย่างแจ่มเลย
โอ้ว้าวว้าวเลย
สวยมากโอ้โหดูสีโคตรสวยอะดูเป็นสองข้างเลยนี่
ใช่ที่แขนอ่ะ
โลโก้ของเขาสวยมาก
นี่ฮะลูกค้าดูงานเห็นไหม
สวยๆเลย
ผ่านจะผ่านหรอ ผ่านนะ โอ้สภาพใหม่จริงกระสอบนี้ลูกค้า
ใหม่ๆเลยนะคะ
เนี่ยไม่เคยผิดหวังนะ
ใช่ ไป
งานป้ายคือแบบมีมาเยอะทุกรอบลูกค้าไม่ต้องห่วงโดยเฉพาะ
เยอะทุกรอบจุก
Uniqlo GU ก็คือแบบมาเพียบแน่นอนสำหรับ
เพียบลูกค้า
สเวตเตอร์ฮูดป้าย NBC ลูกค้านะ
ใช่
โอเค พอจะเตรียมอะไรกันเลยป่ะ ลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาโชว์งาน ข้างในให้ชมนะลูกค้านะ
ค่ะ
ทั้งหมดก็คือออกมาจากกระสอบเดียวกันลูกค้านะ
นี่
จำไว้เลยว่าถ้าสีพื้นแบบนี้นะครับ จะเป็นงาน GU กับ Uniqlo ซะส่วนใหญ่
ใช่โอ้โหสีแจ่มมาก
เนี่ยที่เราโชว์ก็คือส่วนหนึ่งนะลูกค้านะ เนี่ยเป็นสีพื้นแบบนี้ก็คือทำราคาได้แน่นอน
ใช่
เนี่ยสภาพพอสภาพใหม่มาก
ใหม่มากลูกค้าสวยๆเลย
ใช่ ถ้าป้ายนี้นะสภาพก็คือใหม่มาก ไอ้ตัวนี้ก็คือ แชมเปี้ยนนะลูกค้าเห็นไหม
นี่ที่แขน
เนี่ยแชมเปี้ยนนะตัวนี้นะฮะ สภาพใหม่ๆเลย นี่ฮะ ดู
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่
นี่มาเวลนะตัวนี้นะ สภาพใหม่ทั้งลูก
ใช่
กล้าพูดแบบนี้เลย สภาพใหม่มาก
ใช่
ให้ลูกค้าดูงานนะ แล้วสีแบบ สีพื้นก็คือจะเป็นพวก Uniqlo ทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เนี่ยตัวนี้ก็คืออะไรนะโคคาโคล่า
โคคาโคล่า
เนี่ยดราก้อนบอล
โหชอบตัวนี้มาก
แก๊ปนะไหนดูตัวอีกตัวนึงยังไม่อยู่ไหนนะไอ้นั่นไอ้แก๊ปไอ้แก๊ปอยู่ในนู้นแก๊ปใช่ไหม
โคตรหวาน
อะไรกันเนี่ย
นะ
ได้เนี่ยลูกค้าเห็นไหม big logo ทั้งสองเลยนะ
สวยมาก
สภาพใหม่เลย
ใช่
แล้วดูนี่สามสีไหม
ใช่เป็นสามสีลูกค้านี่
เห็นไหม
three tone
ใช่สภาพใหม่มากลูกค้าถ้าในห้างคือหลักพันแน่นอนเห็นไหม
แล้วบุผลด้วยนะ หลักพัน
เนี่ยไอ้นี่ตกต้นทุนแบบหลักสิบเองนะลูกค้านะ
ใช่ แล้วแบบปีกที่ร้านคือแบบเบาๆนะคะ
ใช
ลูก่ค้า ใครอยากใส่งานป้ายก็แวะมา
นี่ฮะ ดูลูกค้าโอ้สามตัวเมื่อกี้
โอ้โหแก๊ป สามตัว โชว์คู่ปะ
โชว์หน่อยดิ
โชว์คู่
ดูกันสองตัวอีกเอ้ยตัวนึง
นี่ลูกค้า หวานมาก
เห็นไหม
แก๊ป นี่
นี่นะลูกค้าดูงาน
สวย
จะเอาอะไรอีกครับลูกค้า
จะเอาอะไรอีกโคตรสวย
เนี่ยสภาพแบบว่าใหม่แน่นอนนะ
ใหม่มาก
กระสอบนี้ เนี่ยดูไอ้นี่ก็รีวายแบบบิ๊กโลโก้นะเห็นไหม
รีวาย ดูไซส์สวยเนาะ
ใช่ ที่สำคัญของงานแบรนด์ก็คือสภาพใหม่
สภาพใหม่
แล้วสภาพก็คือใหม่มาก
ใช่ Under Armour
ดูสภาพแบบว่าใหม่
สวยๆเลย
แล้วแชมเปี้ยนเมื่อกี้นะสองตัวแล้วก็ไอโยชิเมื่อกี้นะ ทำราคาได้แน่นอน
ทำราคาได้
ลูกค้าดูงาน นี่สามตัวนี่คือ
นี่
หลายบาทแน่นอน
ใช่
ลูกค้าตัวนี้ถ้าใครเล่นงานญี่ปุ่นนะลูกค้านะรู้จักแบรนด์ญี่ปุ่นนะลองไป search ตัวนี้ดูแบรนด์นี้ดูนะเนี่ย โยชิยามาโมโตะนะลูกค้าดูงาน แล้วสภาพก็คือใหม่มาก
ใช่
ผมว่าอาจจะเป็นพันตัวนี้ คิดว่านะเนี่ยลองไปศึกษาดูนะลูกค้านะเนี่ยเห็นไหม
นี่
สภาพใหม่มาก ใหม่แบบ 99.9 เลยตัวนี้
โคตรใหม่อ่ะ
แล้วไซส์โคตรสวยลูกค้านะ
สวยมาก
เนี่ยลูกค้าดูเลย นี่สองตัวนี้นะ เนี่ยตรงนี้ก็คือหลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วแบรนด์นี้มันดัง
ใช่ แบรนด์เบสิก
แต่แบรนด์นี้มันลึกหน่อยเนี่ยลูกค้า
เป็นเกร็ดความรู้ได้นะคะ
ใช
ลูกค้าเพราะว่าถ้าเปิดเจอคือแบบทำราคาได้เลย
่ ทำราคาได้นะอาจจะ
ใช่
คืนทุนกระสอบได้ไว
โอ้โห
เนี่ยสองตัวนี้ลูกค้านะเห็นไหม
สวยมาก
เนี่ยลูกค้าประมาณนี้เลยนะครับลูกค้าสำหรับรีวิวกระสอบสเวตเตอร์ฮูดงานญี่ปุ่นนะป้าย
ใช่ กระสอบ
NBC ลูกค้าใครสนใจก็ทักหาแอดมินมาทางเพจได้เลยนะครับลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ